ซี่แงสนธิลิ้มทองกุลเห็นหน้าหรือยัง ถ้าลูกปืนมีตาได้ มันจะยิงเข้าตรงนี้พอดีปัก ตาย ศิษย์น้องขอคารวะสนธิลิ้มทองกุล เสื้อเหลืองเสื้อน้ำเงินด้วย เจอหน้าหรือยัง คนที่ชื่อชัดเจน สกลนคร ทำงานเป็นพนักงานขับรถ ธนาคารเกษตรและเพื่อสหกรณ์การเกษตร ดูหน้ามันเอาไว้ไอ้นี่ แล้วก็ดูหน้าไอ้ที่มันยืมตังตัวข้าพเจ้า ศิษย์น้องคารวะศิษย์พี่สองแสนเก้า มันอ้างว่ามันรู้จักนายประพจน์ช่างดี นายสุรพลธานิกุล ซึ่งเป็นเสี่ยว ราชวงศ์จักรี องค์พระเทพรัตนราชสุดาที่มอบพระราชทานปริญญาบัตรให้ลูกสาวมัน คนโคราชมาอยู่สกลนคร แล้วก็ อีอัชราธานิกุลเป็นลูกสาวบักสุรพลธานิกุล รับมาจากองค์พระเทพ แล้วก็องค์จุฬาภรณ์มขขอนแก่น อย่างนี้เขาเขาเรียกว่าอะไร ศิษย์น้องขอคารวะศิษย์พี่ทุกคน โปรดทบทวนคำพูด มึงค่อยเบิ่งกับกู